นี่คือเหง้าพันธุ์หวานยักษ์หอมใบเตยนะครับชำในกระถาง ชำได้ประมาณ 3-4 เดือนแล้วนะครับพอดีลูกค้าสนใจนะอยากจะได้วันนี้ผมจะส่งไปที่ต่างจังหวัดเลยนะครับ กิ่งยาวมากนะต้องตัดออก นะลูกค้ารอรับได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะ เซาะออกแล้วก็ใส่ถุงไปให้นะฮะ นี่คือ ต้นพันธุ์หวานยักษ์หอมใบเตยรับรองไม่ตายนะครับรับประกันถ้ามันตาย บอกเลยนะครับเดี๋ยวส่งไปให้แทนมีเยอะนะครับ มีทั้งแบบ ชำจากกิ่งแล้วก็ชำจากเหง้านะครับ ไปทำอาหารประเภทกระเพาะปลาก็ได้นะครับหรือต้มจืดผัดทอดได้หมดนะครับอร่อยมากนะฮะ สายพันธุ์หวานยักษ์หอมใบเตยนะครับ นี่ชำจากกิ่งนะครับ เป็นไผ่ที่หายาก นะแล้วก็ให้หน่อใหญ่นะครับ นี่ก็อีกกิ่งหนึ่งนะครับเป็นเหง้าพันธุ์หวานยักษ์หอมใบเตยนะครับ จะส่งไปให้ลูกค้าต่างจังหวัดนะครับสั่งมา2เง่านะฮะ ก่อนส่งต้องตัดออกก่อนนะครับมันยาวนะตัดกิ่งออก ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับท่านที่สนใจอยากจะได้กิ่งพันธุ์หวานยักษ์หอมใบเตย รอรับได้เลยนะครับรับรองไม่ตายนะครับปลูกช่วงนี้ขอให้รดน้ำให้มันติดดีๆนะครับให้มันติดแล้วก็ค่อย ปล่อยตามธรรมชาติของต้นพันธุ์ไปให้ลูกค้าที่ต่างจังหวัดนะครับ2ต้น นี่คือหวานยักษ์หอมใบเตยนะครับ รากยาวแล้วรับรองนะครับติดแน่นะครับ ถ้าไม่ติดหรือมันตาย ทางสวนเรามีรับประกันให้นะครับ ส่งชดเชยไปให้เลยนะ วิธีส่งนะครับเราส่งทางพัสดุนะครับใส่กล่องอย่างดี ไม่มีเสียหายนะครับ วันนี้ส่งสองเง่า ส่งไปในลักษณะนี้นะครับ ค่าส่งเขาคิดตามขนาดของกล่องนะครับคิดตามขนาดของกล่องแล้วก็น้ำหนักนะ น้ำหนัก 17.19 นะครับ